สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อำเภอชะอำมอบใบประกาศแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ค่ะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่หอประชุมอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำ ได้มอบหมายให้นายธีรพลปียานุภาพ ปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศแต่งตั้งให้ นายเอกพลอมรทวิชกุล ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านดอนขุนห้วยคนใหม่ นายณัฐพัฒน์วัชนาวงศ์ และนางสาวทิพวรรณสุขจำเริญ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 นางน้ำอ้อยเพ็งจันทร์เป็นแพทย์ประจำตำบลห้วยไทรเหนือ พร้อมกันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชะอำได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรผู้ที่ผ่านการประเมินตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประเภทผู้นำชุมชน ได้แก่นางบรรจงพิมพ์สวัสดิ์ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบางเก่า ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชน ได้แก่โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหมู่ที่ 2 ตำบลบางเก่า ประเภทชุมชนได้แก่บ้านรังจิก หมู่ที่ 3 ตำบลไร่ใหม่พัฒนา และบ้านทุ่งจับยวนหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยไทรเหนือ รวม 4 รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานบริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไป กลุ่มนักธุรกิจปราณบุรีส่งมอบห้องพิเศษผู้ป่วยให้โรงพยาบาลปราณบุรีค่ะ ที่โรงพยาบาลปราณบุรี นายดำรงรักชูไพฑูรย์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ กลุ่มนักธุรกิจในอำเภอปราณบุรี นำโดยนายสุวัชชัย นางพิรัตน์วุฒิวงศ์อังคณา หจก.แสงทองโลหกิจ นางนงนุชกัลยาณกิติลงศรีหนองตะแต้ม นางสิริวัลนางสาวอิสรีวุฒิวงศ์อังคณา บจก.ปราณบุรีฮอนด้าออโต้โมบิล พร้อมเพื่อนๆนักธุรกิจ ได้มีโอกาสร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ปรับปรุงห้องพิเศษผู้ป่วยใน ให้กลับมามีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานจำนวน 4 ห้อง และห้องสำหรับแยกโรค 1 ห้อง ที่ใช้งานมานานกว่า 30 ปี สภาพทรุดโทรมโดยการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทให้กับทางโรงพยาบาลปราณบุรี ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ปราณบุรีและใกล้เคียง และส่งมอบเปิดให้บริการตามปกติ โดยมีนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี ได้ร่วมเป็นสักขีพยานและตัวแทนโรงพยาบาลปราณบุรี มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณ ให้กับคณะผู้ที่มาร่วมกันบริจาคในครั้งนี้ พร้อมได้นำชมตามห้องพักต่างๆ นายดำรงรักรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล่าวว่ารู้สึกดีและทางโรงพยาบาลขอขอบคุณคณะนักธุรกิจในอำเภอปราณบุรีได้เร่งเห็นความสำคัญรวบรวมทุนทรัพย์มาปรับปรุงห้องพักผู้ป่วยในได้กลับมาใช้ในสภาพใหม่และสมบูรณ์
ทำการ renovate โดยผู้อุปการะคุณนะครับคือเฮียฮุ้งนะครับคุณสุวัชชัยนะครับ วันนี้เป็นมีโอกาสดีได้มาเปิดห้องพิเศษนำโดยท่านนายอำเภอนะครับ
นายสุวัชชัยกล่าวว่า วันนี้มาส่งมอบรู้สึกดีใจที่ได้ทำให้คนป่วยได้ใช้ประโยชน์ต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึง cabletv หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ